สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike นะครับวันนี้ผมก็ ปลดล็อกตัวละครใหม่กับปืนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการใช้อำนาจแห่ง Money Money <laughs> เสียไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็กะจะไม่เติมนะครับก็คือเล่นปกตินี่แหละ จน ผมเล่นจนเลเวลอ่า Strike Pass เลเวลเก้าแล้วไปประมาณโห อีกนานเลย ก็เลยทำการซื้อเลเวล Strike Pass เฉยๆนี่แหละก็คือเนี่ยกดซื้อนะครับแล้วเราก็เพิ่มว่าเราจะเอาอีกกี่เลเวลนะครับ ผมก็ซื้อไปทั้งหมดสิบเอ็ดเลเวลนะ สิบเอ็ดเลเวลเขามีโปรโมชั่นครั้งแรกก็คือคือเราต้องเสียทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบทองนะ อ่ะ แต่มันมีโปรโมชั่นก็คือซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะจ่ายแค่ซื้อสิบเลเวลใช่ไหมจะจ่ายแค่สามร้อยทองนะ ถ้าเกิดผมซื้อครบสิบเอ็ดเลเวลก็จ่ายทั้งหมดสามร้อยสี่สิบทองนะครับคิดเป็นเงินแล้วเนี่ย ผมเติมไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับจะได้ประมาณห้าร้อย ห้าสิบสี่ทองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อผ่านเขาเรียกว่า อ่าผ่านตัวเกมนะผมซื้อผ่านหน้าเว็บของตัว BloodStrike โดยตรงเลยนะครับเป็นเว็บไซต์ทางการของเขานะของ NetEase อ่ะเออมันมันสามารถเติมได้หลายเกมนะ เกมในเครือของเขาอะเออนะประมาณนั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครต้องการเติมก็คือมันจ่ายถูกมากนะเติมผ่านหน้าเว็บ หรือใครจะไม่สะดวกก็จ่ายผ่านนี้ก็ได้นะครับแต่คุณก็จะเสียตังค์มากกว่าแล้วก็ได้ทองน้อยกว่านะครับผมเสียหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้ทองมาห้าร้อยห้าสิบสี่ทองอ่ะ ถ้าเกิดเราดูในเนี้ย เราเราได้ห้าร้อยสี่สิบทองแต่เราจ่ายประมาณเกือบสองร้อยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ถูกกันเล็กน้อยอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะเติมแบบไหนนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่ร้านเติมเกมต่างๆมาสปอนเซอร์ผมนะก็คือจ่ายด้วยเงินตัวเองแล้วก็หาทางเติมด้วยตัวเอง <laughs> เอออันนี้ปลอดภัยดีก็คือเติมผ่านหน้าเว็บของทาง ผู้พัฒนาเลยโดยตรงนะครับไม่ได้ไปเติมผ่านพ่อค้าคนกลางนะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกยังไงนะอ่ะ มาพูดถึงตัวละครใหม่นะครับเดี๋ยวลองไปดูจริงๆเลยนะครับ โม้กันมาแป๊บนึงละ เราต้องไปดูของจริงเนาะ มา เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้ก่อนอ่ะปืนใหม่ค่อยเดี๋ยวค่อยรีวิวนะอันนี้รีวิวตัวละครก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราถือดาบซามูไรเนี่ย ตัวละคร movement ของเราจะวิ่งไวมากนะ อ่ะผมจะทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดเราถือดาบซามูไรเนี่ยแล้วผมวิ่งไปในระยะสามสิบเมตรตรงเป้ายิงตรงนี้นะ จากระยะตรงนี้เลยติดเหมือนกัน ว่าจะใช้ระยะเวลานานขนาดไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นเทียบให้ดูนะถ้าเกิดใช้ตัวละครอื่นถือดาบซามูไรเหมือนกัน กับใช้ตัวละครเนี้ยต่างกันไหมความไวต่างกันไหมตามที่เขาได้ระบุไว้หรือเปล่านะครับอ่ะ อันนี้ผมเดี๋ยวขึ้นเทียบให้ดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะมาพูดกันต่อนะครับ หลังจากที่ ทำให้ตัวเราตัวละครเราวิ่งไวแล้วนะ ถ้าเกิดเราถือดาบซามูไรตัวนี้นะ ทุกคนต้องต้องติดตั้งดาบซามูไรด้วยนะครับ จะทำให้เอฟเฟกต์ของ skill skill ติดตัวเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ เมื่อถือดาบซามูไรจะวิ่งเร็วแล้ว อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดเราฟันศัตรูครบสามครั้ง พอครั้งที่สามมันจะเป็นการแทงนะครับนะ หนึ่งสองสามเห็นไหมมันจะเป็นคลื่นออกไปหนึ่งสองสามถ้าเกิดศัตรูโดนเนี่ยศัตรูจะแบบเขาเรียกว่า ผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปเล็กน้อยนะอ่ะดูหนึ่งสอง สาม อ่ะอันนี้อันนี้มันฟันตายเลยเดี๋ยวผมฟันนี้ก่อนหนึ่งสองแล้วก็ ปุ้งเห็นไหม ศัตรูก็จะเด็นออกไปนะครับ ส่วน damage ก็ damage เท่าเดิมนะหกสิบต่อครั้ง เหมือนกับ อาอาวุธระยะประชิดอื่นๆนะครับ แต่ในโหมด Battle Royale อันนี้ต้องไปดูกันอีกทีว่าจังหวะนี้มันจะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> ต่อมา skill Active ตัว skill Active ที่ผมบอกไปถ้าเกิดเรายิ่งกดค้างไปถึงสามขีดเนี่ยจะทำให้เราพุ่งไปได้ไกลมาก อ่ะผมก็จะใช้จุดนี้เหมือนเดิมตรงนั้นคือสามสิบเมตรนะครับ ก็กดค้าง แล้วปล่อย ระยะที่พุ่งมา โดยประมาณยี่สิบเมตรนะครับ อันเนี้ยอันนี้ป้ายยี่สิบเมตรนะก็เลยมาหน่อยอาจจะเป็นยี่สิบเอ็ดเมตร อาจจะไม่ถึงก็ได้น่าตีว่าอ่ะผมตีกลมๆว่าประมาณยี่สิบเมตรที่ถ้าเกิดเราชาร์จ ครบสามขีดนะชาร์จครบสามขีดก็จะประมาณยี่สิบเมตรนะครับ อ่าถ้าเกิดสองขีดล่ะ เรามาดูสองขีด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผิดตัวผิดตัว อ่าถ้าเกิดสองขีดนะ นี่สองขีดก็เกือบถึง ก็ตีว่าประมาณสักสิบแปด สิบแปดเมตรมั้งอ่าโดยประมาณนะ ประมาณสักสิบแปดเมตรก็อีกนิดเดียวก็จะถึงยี่สิบเมตรละนี่คือสองขีดนะครับ จะได้รู้ว่าถ้าเกิดเรากดค้าง เท่านี้ระยะที่มันจะพุ่งไปได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ทุกทุกท่านจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจเวลาเล่นตัวละครนี้นะ อ่าถ้าเกิดขีดเดียวล่ะ อ่าขีดเดียวก็ประมาณสักสิบสองเมตรโดยประมาณนะอันนี้มันสิบเมตรก็เลยไปหน่อยน่าจะประมาณสักสิบสองเมตรอันนี้ผมเดาจาก จริงๆนะก็คือเดาจากที่มันพุ่งไปได้อ่ะอ่า แต่ถ้าเกิดเรากด เขาเรียกว่าไม่กดค้างอ่ะคือกดกดใช้งานอย่างเดียวกดคลิกครั้งเดียวอ่ะ นะ ถ้ากดคลิกครั้งเดียวนะ อ่ะกดปุ๊บมันจะฟันระยะที่พุ่งมาได้ก็ประมาณสักห้าเมตร เห็นไหมอันนี้คือป้ายห้าเมตรเราเมื่อกี้เราพุ่งมาก็ประมาณห้าเมตรนะ แล้ว damage ที่พุ่งใส่ศัตรูอะ damage จะอยู่ที่ ห้าสิบนะครับไม่ใช่ หกสิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู คือถ้าเกิดเราใช้ดาบฟันปกติอะ damage มันจะอยู่ที่หกสิบ ต่อครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใช้ skill พุ่งของตัวละคร zero เนี่ย อ่ะถ้าเกิดผมพุ่งไป เนี่ย เมื่อกี้ห้าสิบนะ หรือถ้าเกิดอ่าเรากดแค่ครั้งเดียวก็ได้เราจะได้เห็นว่าตัวเลขมันห้าสิบ ผมลองทดสอบแล้วนะว่าถ้าพุ่งไกลขนาดไหนมันความแรงเพิ่มเปล่าไม่ได้เพิ่มนะ ก็คือเหมือนกันเดี๋ยวผมฆ่าทิ้งก่อน จะได้ดูอ่ะ กดครั้งเดียวนะ คือถ้ากดกดครั้งปุ๊บมันจะพุ่งไปได้ไกลห้าเมตรโดยประมาณตรงนี้ก็คือ ตัวศัตรูตรงนี้แหละ เห็นไหม ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผม slow ให้นะ อ่ะต่อมา skill active อีกอันนึงก็คือคือข้อดีของตัวละครนี้มันมีอยู่สอง สาม skill อ่ะ skill แรกคือ skill active เป็น skill ulti ใช่ไหม ส่วนที่สอง skill ตัวอ่า passive หรือ skill ติดตัว อย่างที่สามก็คือ มันสามารถมี skill ป้องกันกระสุนได้ อันนี้คือโกงมากนะ คือตัวละครนี้มีถึงสาม skill นะท่านผู้ชม อ่ะ คือ skill เนี้ย เราไม่จำเป็นต้องถือในส่วนของดาบคาตานะก็ได้ อย่างเช่นเราถือปืนอยู่ หรือถือถืออาวุธระยะประชิดอันอื่น ก็สามารถใช้ skill ตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเรากดเนี่ยมุมขวาล่างนะ เดี๋ยวผมจะวงให้ดู เมื่อกดปุ๊บ กดแค่ไม่ต้องกดค้างนะ แค่กดเฉยๆครับ มันจะเป็นการยกดาบซามูไรมาเองเองอัตโนมัติ ถ้าเกิดเราไม่ได้เขาเรียกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ ใช้อาวุธระยะประชิดที่เป็นดาบซามูไรมันก็จะเมื่อกดปุ๊บมันก็จะควักดาบซามูไรขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะทำให้ ศัตรูยิงเราไม่เข้านะครับ หรือมันเป็นโล่เนี่ยแหละพูดง่ายมันคือโล่ดีๆเนี่ย เออแต่มันก็จะมีการ cooldown เล็กน้อยนะของ skill อันนี้ก็เป็นปกติของ skill แต่ละ skill เนาะอ่าถ้าเกิดเรากดใช้ปุ๊บ เราสามารถเดินได้นะ อ่าก็จะมีหลอดโหลดสีเหลืองๆอยู่ ถ้าครบปุ๊บมันก็คือ หมด อ่าเราก็ต้องรอให้มันโหลดใหม่ skill ก็จะ cooldown นะครับ คือมันเป็นตัวละครที่ความคล่องตัวสูงมาก เราสามารถ ใช้ตัวนี้จุกได้หลายสถานการณ์นะครับ แต่ตัวละครนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวละครที่ใช้ทำ damage นะ อย่างเช่นคือ skill ตัวนี้มันเป็น skill หนีมากกว่านะครับ คือ skill ulti อ่ะหรือ skill active เนี่ยมันกดฟันคือฟันแค่ครั้งเดียวนะครับ ฟัน damage สูงสุดแค่ ห้าสิบ นะครับ คือเขาไม่ได้ระบุไว้นะ ถ้าเกิดเรา up level จนสูงสุดเนี่ย damage มันจะเพิ่มหรือเปล่าเขาไม่ได้พูดไว้นะครับ ในตัวข้อมูลของตัวตัวละครนี้นะ นะครับ อ่าในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอันนี้ก็ต้องดูดูอนาคตนะ แต่ปัจจุบันที่ผมรีวิวให้ดูก็ประมาณนี้เกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องปืนละ ผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่นานอยู่นะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับตัวละครใหม่แล้วก็ปืนใหม่นะครับ อ่า มาดูปืนนี้ อ่า เขาใช้คำว่า วี เอส เอส นะครับ ก็อันเนี้ยคือผมยังไม่ปลดล็อกอะไรเลย เพราะว่าปลดล็อก คือปลดล็อก Strike Pass ปืนนี้มาปุ๊บ ผมก็เอามารีวิวพร้อมกับตัวละครใหม่ทันที ไม่ได้เอาไปเล่นอะไรเลยนะครับ อ่ะ นี่คือยังไม่ได้เอาไปแต่งอะไรเลย อ่ะ คือ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดของปืนไว้ให้นะ ว่าปืนมัน damage เท่าไหร่ อัตราการยิงเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถดูไปพร้อมกับคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่จริงๆผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า อัตราการยิงมันยิงเท่าไหร่ ยิงไกลขนาดไหนนะครับ แต่มันขึ้นชื่อว่าเป็น คือมัน คือทางตัวเกมเขาบอกว่ามันเป็นปืน อ่า sniper แต่ พอมาอยู่ในเกมนี้มันอยู่ในโหมดของไรเฟิล อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ อ่ะ มาดู damage ครับ ถ้ายิงเข้าหัว ห้าสิบเก้า อ่ะ ถ้าระยะ สิบ เมตร ห้าสิบเก้า อ่ะ ยี่สิบ เมตร ห้าสิบเก้า อ๋อ ถ้าระยะ สามสิบ เมตรขึ้นไปก็ความแรงก็จะ drop ลงนะ อ่ะ ถ้าอยู่ในระยะ ยี่สิบ เมตรก็ยังแรงอยู่ ประมาณนี้ อันนี้มันเป็น semi-auto นะ แต่กระสุนน้อยมาก กระสุน สิบ นัด อันนี้คือเรายังไม่แต่งอะไรนะครับ ท่านผู้ชมต้องไปเล่นให้มัน คือต้องแต่งเต็มก่อน เดี๋ยวผมจะมารีวิว อีกทีว่าถ้าเกิดแต่งเต็มแต่งอย่างไรให้มันโหดอะไรประมาณนี้ อันนี้คือผมมารีวิวสดๆให้ดูเลย นี่ ก็แรงใช้ได้อยู่นะ ยิงหน้าอกก็ประมาณ สี่สิบสองอ่ะ ยิงขาก็ สามสิบ คือส่วนมากผมก็จะยิงในส่วนของหน้าอกกับหัวนะ คือเราเห็นศัตรูเราก็เล็งในส่วนของประมาณคอ เออ ถ้าเกิดเรายิงหัวไม่โดนผมก็จะกดลงให้มันมาโดนหน้าอก จริงๆมันก็ กระสุนน้อยไปหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าแต่งเต็มเนี่ยกระสุนที่ใส่สูงสุดเนี่ยจะใส่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองไปเล่นเล็กๆน้อยๆนะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ก็คือจะไปลองโหมด อ่า hot zone ดีกว่าไหม เออ โหมด hot zone hot zone ก็เป็นด่านโกดังร้างแล้วกันนะ ผมชอบเล่นด่านนี้ ไปมา มาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไม่เฉยนะ ไม่ได้ คือปืนมันยังปลดล็อกไม่หมดไง ต้องไปอัพเวลปืนก่อนนะครับ อันนี้ก็เล่นกันขำๆฮาๆ ดูว่าความโหดของปืน คร่าวๆว่ามันจะโหดขนาดไหน ถ้าเกิด เราแบบ ใช้ปืนเดิมๆอ่ะ เออ โอ้โหยิงยากโคตรๆเลย ยิงยากเอาเรื่องนะเนี่ย ถึงมันจะแรงก็เถอะ โอ้ โอ้โหยิงไม่โดนเลยเว้ย จะดีไม่ดีมันอยู่ที่ของแต่งปืนด้วยนะท่านผู้ชม คือปืนทุกกระบอกอะถ้าเอามาเล่นอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ดี โอ้โหยิงยากเว้ย เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เราก็โดนปืนกลยิง จริงๆคือปืนนี้มันก็อยู่ในโหมด อ่าไรเฟิลนี่หว่าแต่มันไม่ใช่ยิง full auto อ่ะ มันเป็น semi อ่ะ โอ้โหเอายากเอาเรื่องนะผมยิงไม่ได้สักตัวเลย โอ้โห โอ้โหตัวแรก ตัวแรกเลยตัวแรกจริงๆเลยที่ใช้ปืนเนี้ย มา โอ้โหถ้าระยะกลางๆก็พอได้อยู่นะ ถ้าระยะกลางก็ได้อยู่นะ อุ้ยระยะกลางก็โอเคแต่ละใกล้ไม่ไหว คือมันเป็นปืนระยะไกลไงระยะไกลกับกลางนะคิดว่า ใกล้นี่มันคงไม่ไหว โอ้ อู้ ต้องแอบพอสมควรนะถึงจะถึงจะแบบ สู้ได้อะ เฮ้ยศัตรูคุมอยู่ โอ้ โอ้ยกระสุนหมด กระสุนมันมีสิบนัด <laughs> กระสุนแม่งมีสิบนัด โอ้ มีกำแพงอันนี้ อืม อืม ปาระเบิดไปแล้ว เอาตาย โอ้ยผมยังไม่ได้ใช้อันติเลยดีกว่า ลองลองลอง โอ้เอาเรื่องจัด เอา ไปไหนแล้วคน คนไปไหน ผมชาร์จอยู่เนี่ย เอา หาคนฟัน โอ้สักระยะหนึ่งมันก็จะแคนเซิลให้เองไง โอ้โห ตัวละครนี้อาจจะไม่เหมาะในส่วนของใช้อันเขาเรียก ulti ในการทำ damage นะ เพราะมันส่วนมากมันจะเป็น skill ที่ไว้ใช้หลบหนีอะไรอย่างเงี้ย เป็นสัดส่วนใหญ่นะ นี่คือ skill ของตัวละครนี้ อุ้ย เอาเรื่องนะ รอครับรอ โอ้โห <laughs> ยิงหน้าหงาย เดี๋ยวรอของผมเต็มก่อนนะ ค่อยมา ดูกันอีกทีว่าแต่งอย่างไรถึงจะเทพ แต่ครั้งนี้ก็ แค่รีวิวแบบ ชั่วคราว ไม่ใช่ชั่วคราวดิ รีวิวโดยรวมของตัวปืนกับตัวละครนะ โอ้โห กระสุนมันน้อยอะ มามามาลองใช้สิ ตัวป้องกันเนี่ย อ้าวศัตรูอยู่ไหนวะ เอ้ย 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 <laughs> คงงงก็ได้ยิงไม่โดนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับรีวิวตัวละครใหม่กับปืนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องลองไปเล่นก่อนนะครับ แล้วจะมาบอกเทคนิคเวลาตอนผมเล่นให้ดูนะว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการเล่น อันนี้ก็คร่าวๆกับตัวละครนี้นะครับ ก็ถือว่ารีวิวครบทุกจุดและ อันไหนที่ อยากรู้หรืออยากทราบก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็ ก่อนจากไปก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ แล้วใครที่กดติดตามมาก่อนหน้านี้ก็กราบขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน part ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ